ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เรามาดูค่ะว่า ยายไปซื้อต้นไม้กับน้าแต่ไปซื้อต้นไม้เอามาปลูกไว้ไหนกันบ้าง ไปดูเขาเลยค่ะ ปั๊ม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 มาแล้ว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  เราจะตามไปดูค่ะเอามาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะตามมาดูว่า มีอะไรบ้างนะคะ ที่ยายปลูก อ๋อ ยายยายผักหวานปลูกค่าถุงยังสี่บ่
เออ
ตัดก้นมันออกหรือยัง
ก็ตัดอะไรมั้งมาแต่ตัดปลูกเนี่ยื
อ ม น่าจะตัดก้นมันออกแล้ว
อืม
นี่ยายก็ปลูก ถั่วนะคะ
มาแต่ปลูกถั่ว
อ๋อน้าแต่เหรอปลูกถั่วเนี่ย
มาแต่ปลูกถั่ว
อ๋อ ถั่วเยอะเลย อืม เราจะปลูกมะพร้าว ปลูกถั่ว ปลูกมะพร้าว
ปลูกถั่วปลูกมะพร้าว
นี่ ตามยายสมควรไปค่ะ พาไปดู
หาที่ปลูก
ยาย ยายซื้อมาทำไมต้น เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย ใบพลูเนี่ย
พริกไทย
บอกขอแล้วว่ามันใบพลู
อืมแต่ว่าคือหาบนปลูกอยู่แต่สิปลูกทางไหน
พริกไทยเหรอ
พริกไทยนี่
ปลูกตรงนั้นดีไหม ปลูกใส่กระถางดีไหม โอ้ ดินเรามีเยอะแยะไม่ต้องปลูกใส่กระถางหรอกเนาะ
ใช่ มีส้มโออะไรนะเขาบอก
ทับทิม
ทับทิมสยามมั้ง
ทับทิมสยาม แล้วมีอะไรอีก ขนุน
มีทับทิมมีขนุน ขนุนจะปลูกไว้ ใกล้บ้าน
ขนุนหน้าบ้านดีไหม
เออหน้าบ้านนู่น
นู่นตรงนู้น ขนุนน่า ขนุนน่าจะปลูกไว้ตรงนู้น
ใช่
ตรงทาง ตรงทางเข้า
เออ
นี่
ขนุนมีลองกองด้วยนะ
อ๋อ
ลองกองด้วย
น้าเสริมบอกว่า ลองกองเนี่ยถ้าต้นหนึ่งเนี่ยดกมากเลยนะ เป็นเยอะมาก
เออ
มีไว้ต้นหนึ่งนี่คุ้มเลย
มีต้นต้นเดียว มีต้นเดียวลองกอง แล้วหุงพันเตี้ย
มะพร้าวพันลูกใหญ่ๆนี่ใครซื้อมา
ยาย
อ้าว อ๋อ ยายอยากได้ เอามาไว้ทำขนมใช่ไหม
ใช่
ถ้า ถ้าเป็นมะพร้าวลูกใหญ่ๆนี้เราเอาไว้ทำขนมได้
มะพร้าวกะทิเขาบอกว่า
เอามะพร้าวกะทิเหรอ
เออ มะพร้าวกะทิ เนี่ยพันไม้พันนั้นเนี่ยก็อะไรนะมังคุด
อ๋อ มังคุด
เออมังคุดตัวนี้มังคุด มังคุดสงสัยมันจะมุดอยู่ข้างนี้แหละคันถ้าไม่เกะออก
อืม เราต้องรดน้ำ แต่ฝนตกเราไม่ต้องรดก็ได้
เออ
นี่แล้วก็ซื้อต้นมังคุด มีขนุน
หม้องเราไปล่ะ อั่น หม้องเรา อั่น ว่าพันธุ์ไม้หลายหลายหั้นน่ะ ก็บ่ได้ขายแพงลึงกัน
อืม อ๋อ มีต้นมะละกอด้วย แขกดำหรือเปล่ายาย
แขกดำ เขาบอกว่า
ค่อยปลูกน่ะ ดกทุกต้น
อือ นั่นแหละ
น้าแต่ปลูกก็ดกไหม
แม่ว่าจะให้น้าแตปลูกมะละกอ
เออมันปลูกก็ดกอยู่เดะ
ยายปลูกมันจะเป็นมะลองตองแตง
แต่ว่า
โอ้
น้าเสริมปลูกไม่ไม่ไม่ได้กินนะ
เออ
เป็นลูกบ่เป็นหน่วยบ่ดก
ของยายหั้นปลูกได้กินอยู่หั้น
บ่ดกบ่
หั้นมันเป็นจั่งใดล่ะ เป็นรกอยู่มันไปไปไปลาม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 ไปเลย
อ๋อ โอ้ยข้อยปลูกดกเด้อ
เออ หมากต่อหมาก หมากต่อหมากไปซื่อซื่อ
แต่ข้อยอยากให้เอาอันนั้นมาปลูกนะข้อยอยาก อันนั้นนะ
อันใด
อะไรนะ ถั่วลันเตาปลูกง่ายมาก ถั่วลันเตา
เออ แม่นถั่วลันเตากับ
ปลูกง่ายมากปลูกให้ ปลูกให้มันขึ้นค้างเนี่ย
อืม อืม
นี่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 ทำ
เออ
ทำให้มันขึ้น เพราะว่า กินได้นานกว่า กว่าถั่วฝักยาวนะ เราปลูกสลับกันไว้ เพราะว่าถ้าเป็นถั่วฝักยาวนี่ ถ้าปลูกพร้อมกันนี่มันก็จะได้เก็บพร้อมกัน มันกินบ่ทัน
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
แต่เราก็ต้องเลือกที่ปลูกด้วยนะว่า
เออ ใช่
เลือกที่ปลูกหมายถึงยังไงอ่ะ หมายถึงว่าต้นนี้มีกิ่งก้าน
อันนี้อันนี้ก็มีตุมอะไรนะ
ที่
ตุมซาอุเหรอ
เออแม่นเอาไว้กินกับก้อยกับลาบ
แม่น คันบ่มีก็อยากกิน
เออ ต้องมีผัก
อืม
กับ
เรามาหัด เรามัดไว้ให้คักคักแล้ววะ เอานอนลงก็ได้
อ๋อ
ผู้เพิ่นขายน่ะเพิ่นใจดี
เออ นี่
ลองกอง
ลองกองตันหยงบ่
ลองกอง ลองกองอิหยังแบบพันธุ์ดีอยู่เดะเพิ่นว่านะ คงจะตันหยงนี่ล่ะมั้งเนาะ
เออ ลองกองตันหยง
อืม
แม่นบ่ เขามาโฆษณาขาย
นั่นแหละ เลาว่าเลาเลือก เลาว่าเอาให้มันออกยอดเด้อ เลาว่าเอาให้มันออกยอด
อืม
ไปซื้อกกไม้ให้มันออกยอด เลาว่าลางเทื่อเราซื้อมานี่ มันบ่อยากออกยอดก็มีเดะเลาว่า
บ่แม่น ถ้าเราไปซื้อเราต้องเลือกเอาที่มันเป็นตุ่มๆ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราเดินทางไกลเราอย่าซื้อนะแบบนี้
อืม อืม นี่นี่อืม
อืมเพราะการเดินทางจะทำให้ยอดมันเหี่ยวหรือว่า
เออนี่จั่งว่าเลาว่ามันไกลปานใดเลาว่า คันบ่ไกลนี่
เออ
เอานี่ล่ะเลาว่า
เอ้า
เลาเลยเลือกให้
มันเด้ วันนี้จะมาไถยกล่องนะ ดูดูดู ไถยกล่องแล้วปลูกหญ้า มือไถมาแล้วเด้ วันนี้พ่อจะให้ ก๋วยเจ๋ง
โอ้ ย
หัดไถ
แล่นลัด
พูน
แล่นลัดรึแล่นเห่า
เรียนเฮานั่นแหล้ว พูน พูน
<laughs> เห่าบาดเดียวคือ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 
เออ
คือคือคือกันนะ
คุ้นก็เลยเศร้าเฮา
อืมเกี่ยวกันเฉยเลยว่ะ
อืม เดี๋ยวจะให้โกเจ๋งหัดไถนา ไถช่วยพ่อ งาน มานะพอได้ ช่วยงานค่ะ โตแล้ว เพราะว่ากูเจ๋งโตแล้วนะ อืม หุ่นสมุนออกไปหับ แกงหางลี่ร้อนลี่ร้อนออกไปหับ <laughs> ที่แรกก็ว่าสิไปเฮานั่นละวะอืม
พริกไทยสงสัยไปปลูกข้างคอกงัวอันเก่านี่แหล้วเนาะ
ยังไม่เสร็จกับยาย ยายยังหาที่ปลูกยังไม่ได้ นี่
ไปหาเบิ่งปลูก
เอ้า นี่แหละ อีนี่พ่วงสิขึ้นให้ไปแล้ว อ่า ยายสมควรไปแล้ว
ได้ละแต่
นี่ขอยว่าพริกไทยกับปลูกเลาะนี่ก็ได้
บ่อยากปลูกมันมันมีฝุ่นฝุ่นนั่นนะ
บัด บัดตอนนั้นผัดสิได้ฮื้อเด้
ฮะ
ฮื้อหันฮื้อนี่มันผัดสิหก ถ้าไปปลูก ต้องให้ ต้องวางระบบก่อน
บ่อยากไปปลูกเลาะสร้างคอกงัวบ่พริกไทยแต่แต่คอกงัวเก่า
ถ้าไปปลูกหันบัน บัดตานี้ก็สิได้รื้ออันห้องน้ำใหม่เฮ็ดใหม่ มันสิบ่อันนี้บ่
บ่ได้รื้อดอกทางพุ่น
อืม
รื้อก็สิรื้อแต่เลาะนี่วะ
อืมเดี๋ยวจะต้องไป
จังจังเสียว
ไถนาช่วยพ่อนะวันนี้ ไม่ใช่ไถนา ไถที่
อื้ออื้อเหยียบของผม
เอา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  <laughs>
เหยียบก็ต้อง
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ายายสมควรจะหาที่ปลูกพริกไทยได้ตรงไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เราสิหวนหาหม่องปลูกพริกไทยเรา